เวลาคุณเขียนเพลงเนี่ยคุณเขียนทำนองเองด้วยป่ะฮะ
ทำนองเองครับพี่ทำนองกับเนื้อครับพี่
คุณมี beat เนี่ยใน beat มันอาจจะยังไม่มีทำนองใช่ป่ะมันอาจจะมีแค่ทางคอร์ดอ่า
ไม่มีพี่ beat ส่วนใหญ่ก็เหมือนแรปเปอร์ทั่วไปครับพี่ก็จะเป็น
อ่า
beat แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีดนตรีนิดหน่อยมีอะไรก็ว่าไปแล้วคุณก็ฮัมเป็นทำนองไปพร้อมๆกันออกมาอ่า
ใช่พี่ใช่พี่ ใช่พี่ บางทีเราก็ได้ทำนองมาแบบฮัมขึ้นมาเองแบบเปล่าๆแบบนึกๆขึ้นมาแบบ
เออ เออ ครับ
สมมติเรานึกคำแบบ อะไรแบบคุยคุ้ยเพลง
อ่า
เราก็อาจจะแบบเฮ้ยคุยคุ้ยเพลงน่าแต่งเว้ย
ฮะ เออ
มันร้องไงได้บ้างวะ
เออ
คุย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 เพลง
อืม
คุยคุยคุยเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็แบบ
<laughs> เออ อ่าแล้วก็ลองไปกดกด
ใช่พี่แล้วก็ลองเฮ้ยเออไปเอาเก็บบางทีแบบเฮ้ยเข้าเว้ยเราก็อัดไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับพี่
อ่า อ่า อ่า
เอออย่าลืม
นี่คือข้อดีที่มีห้องอัดอยู่ในอ่าออฟฟิศตัวเองนึกอะไรออกก็ใส่อ๋ออัดใส่โทรศัพท์ก่อนเลย
ไม่ผมผมอัดใส่โทรศัพท์ครับพี่ ใช่คือจริงๆห้องนี้เป็นห้องอัดแต่ไม่ใช่ห้องแต่งครับพี่
อ่า อ๋อ
คืออัดจริงๆ <laughs> อัดอย่างเดียว
แต่แต่งเนี่ยแต่งตั้งแต่ในมือถือแล้ว
แต่งผมก็จะชอบอยู่ที่บ้านที่แบบ
อ่า
นั่งสบายๆแบบนั่งตื่นมาจิบกาแฟ
อืม แล้วคุณใช้เครื่องดนตรีอะไรป่ะหรือว่าแค่ฮัมใส่
ไม่พี่ก็ผมแล้วก็ beat
อ๋อ
ใช่พี่ส่วนใหญ่ก็จะมี stock beat ที่โปรดิวเซอร์เขาขึ้นขึ้นไว้ให้หรือบางทีก็ฮัมขึ้นมาเองเลยถ้าแบบ
อ่า
คือไอ้พวกฮัมเองอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบมันจะมีเรื่องอะไรกระกระทบใจอ่ะแล้วคือเราเราไม่รอ
อ่าอ่า
beat แล้วคือแบบ
มาเลย
เฮ้ยไอ้คำนี้มันแต่งได้เว้ยมันได้ร้องไงได้บ้างวะแล้วก็ฮัมขึ้นไปเลยอย่างที่แบบแบบป๋าเต็ดป๋าเต็ดทอ
อ่า <laughs>
อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยพี่
อ่าอ่าอ่า